นี่มันเป๊ปซี่เหรอเนี่ย ฉันอยากลองชิมมันบ้างอะ ไม่นะไม่ไม่ เธอเป็นลูกสาวของเจ้าของโคคาโคล่านะ เธอกินได้แต่โค้กเท่านั้นล่ะ สุดท้ายก็มาถึงสักที
Wow.
ที่นี่เราจะลูกรักที่ทำงานของแม่ ว้าว มันสวยมากเลยอะ มีโค้กให้หนูดื่มเยอะเลย เร็วเข้าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า แต่ขั้นแรกเราต้องผ่านขั้นตอนการตรวจสอบกันก่อนนะ อุ๊ปส์ ผลิตภัณฑ์ต้องห้าม ห้ามเอาเมนทอสเข้าไปในฝ่ายกระบวนการผลิตนะครับ แต่นี่มันขนมสุดโปรดของเมลิซ่านะ คุณรู้ใช่ไหมล่ะว่าถ้าเมนทอสกับโคคาโคล่ามาเจอกันแล้วจะเป็นยังไง โอเค ก็เพราะแบบนั้นนั่นแหละ เอาทุกอย่างทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะ ใช่ใช่ อันที่อยู่ในกระเป๋าด้วย ดูเหมือนว่าจะลำบากเล็กน้อย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้เข้าไปข้างในอยู่ดี คุณผู้หญิงครับ โอ้ไม่ต้องหรอกจ้า เจ้าของอย่างฉันสามารถไปได้ทุกที่อยู่แล้วล่ะ ขอให้สนุกกับการทัวร์นะครับ ตอนนี้มาตินเขาอร่อยอร่อยกับ เมนทอสก่อนดีกว่า อะไรกันเล่า ผมไม่ได้อยู่ในฝ่ายกระบวนการผลิตนะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องแลบของเราจ้า โคคาโคล่าทั้งหมดเกิดขึ้นที่นี่แหละ รสชาติใหม่กำลังถูกคิดค้นอยู่ ว้าว มันน่าสนใจมากเลยอะฉันอยากลองทำบ้างจัง ไม่ได้นะจ๊ะเจ้าหนูน้อย ห้ามแตะเลยนะจ๊ะ ขี้หวงจัง งั้นฉันไปวาดรูปหน่อยดีกว่า เติมนู่นนิดนี่หน่อยก็คงจะสวยขึ้นแล้วเนอะ เรียบร้อยแล้ว ไหนขอฉันดูหน่อยซิเจ้าหนูน้อย เครื่องดื่มใกล้จะพร้อมแล้วล่ะ แค่ต้องผสมให้ตรงสูตรเท่านั้นแหละ โอ้ พวกเราจะได้อะไรใหม่ๆไหมนะ หรือว่าคงไม่ได้หรอกมั้ง ใครจะไปรู้ล่ะว่าบางทีมันอาจจะเป็นการเพ้อไปเองก็ได้ สีสวยมากเลยอะขนาดคุณเจ้าของเขายังชอบเลย ฉันให้ผ่านเลยจ้า งั้นเราเอาไปฝ่ายกระบวนการผลิตเลยนะ เมลิซ่าตามแม่มาเร็ว หืม ดูเหมือนจะมีอะไรแปลกๆ Professor เพิ่งจะคิดขึ้นได้ตอนที่มันสายไปแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ สูตรของฉันพังหมดแล้วอะขอจิบโค้กเพื่อความกล้าหาญก่อนนะ รอก่อนนะครับ พวกเราขอแนะนำรสชาติใหม่ของพวกเราค่ะ อ่ะฮะ แต่มันคงจะไม่อร่อยเท่าไหร่มั้ง นี่เป็นสิ่งที่คุณคงจะไม่เคยลองมาก่อนเลยละค่ะ และนี่คือ Blue Eye มันจะทำให้คุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น หรือบางทีคุณอาจจะเอ๋อไปเลยก็ได้ค่ะ อุ๊ยตายแล้ว โอ้ไม่นะ ผมเอง Professor ไรอัน พวกเราต้องเอาเครื่องดื่มทดลองมาเปลี่ยนกับอันใหม่เดี๋ยวนี้เลย โอ้ ว่าแต่จะทำยังไงล่ะคะ ทุกคนกำลังดูอยู่เลยอะฉันมีไอเดียแล้วล่ะ แก้วน้ำไง แจกให้ทุกคนไปเลย ว้าว เธอดูแลทุกคนดีมากเลยนะเนี่ย แบบนี้คงจะสนุกมากเลยล่ะ สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนได้ทัน และเธอก็แจกแก้วน้ำเสร็จพอดีเลย แล้วการนำเสนอครั้งนี้ก็จบลงด้วยดี เย้ ไปที่การทัวร์โรงงานของเรากันต่อเลย เอ่อ ทำไมไรอันไม่ยอมพาเธอไปดูห้องนี้นะ ห้ามเข้าไปงั้นเหรอ ของที่เจ๋งที่สุดมักจะซ่อนอยู่ข้างหลังป้ายพวกนี้แหละ และเมลิซาก็คิดถูก นี่มันรีโมทแล้วเนี่ย
Wow.
มีปุ่มและโปรแกรมเยอะเลยอะ อยากรู้จังว่าถ้ากดปุ่มนี้แล้วจะเป็นยังไงนะ โอ้ วุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย สุดท้ายฉันก็ได้พักสักที แคนดิสเธอรอเวลาที่จะได้อาบน้ำอุ่นแบบนี้มาตลอดทั้งวันเลย นี่ไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมีโคคาโคล่าออกมาจากน้ำประปาด้วยล่ะ เมลิซา อู้ สงสัยคุณแม่จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ถึงเวลาต้องออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วล่ะ หนูต้องได้รับการลงโทษจากความผิดของหนูนะ นี่จ้ะสายยาง แล้วตรงนั้นก็คือรถ ลูกน่าจะรู้นะว่าต้องทำอะไรอ่ะ ค่ะ รู้แล้วค่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีบางคนมีแผนแล้วล่ะ แล้วเธอก็ไม่ได้ตั้งใจจะล้างรถแบบธรรมดาสักเท่าไหร่หรอกนะ แล้วถ้าฉันลองล้างรถด้วยโค้กดูหน่อยแล้วเป็นไง เขาบอกว่ามันดีกว่าสบู่อีกนะ วูฟส์ดูเหมือนว่าจะมีคนมา ฉันต้องรีบไปก่อนแล้ว ไรอันเขาได้กลิ่นโค้กมาตั้งไกลแล้วล่ะ ทำไมรถมีกลิ่นแบบนี้นะ อย่าไปจับมันนะ สงสัยจะสายไปแล้ว เรียบร้อย ไรอัน ตอนนี้นายคงจะติดหนึบแล้วล่ะ หืม สะอาดวิบวับเหมือนใหม่เลย เมลิซ่า เธอก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่นะ เดี๋ยวก่อนสิ แน่นอนไม่มีใครสังเกตเห็นไรอันเลยล่ะ นี่มันแย่จังเลย เลิกเล่นแบบนั้นได้แล้ว โอ้ สงสัยจะมีคนมีปัญหาแล้ว แต่แม่คะ ตอนนี้หนูหิวแล้วอะนี่มันก็ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วด้วย พวกเรามากินผักกันหน่อยดีไหมจ๊ะ ไม่
Hmm.
อิวหนูไม่กินเลยพวกนี้หรอกค่ะ ไรอันจ๋าทำไมนายไม่เอาโปรเจกต์ใหม่มาให้เจ้าหนูน้อยดูหน่อยล่ะ ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์แห่งโคคาโคล่า อาหารทั้งหมดข้างในเนี้ยทำมาจากโค้กเลยนะครับ อันนี้ด้วยเหรอเนี่ย ทุกอย่างเลยล่ะ มันดูแปลกๆเหมือนกันนะ แต่ฉันขอลองหน่อยดีกว่า แต่ลูกสาวของเจ้าของก็ต้องได้กินของสุดพิเศษแบบนี้แหละ มีเยลลี่เยอะเลยด้วย กินให้อร่อยนะครับเจ้าหนูน้อย นี่มันโค้กเหรอเนี่ย ก็ไม่แย่นะ แต่โค้กกับเยลลี่มันก็ดูเหมือนว่าจะเยอะเกินไปหน่อย ฉันว่าฉันหาอะไรดื่มหน่อยดีกว่า โอ้ไม่นะ ไม่เอาโคคาโคล่าแล้วนะ หนูขอกินอย่างอื่นบ้างได้ไหมคะ งั้นลองอาหารเพื่อสุขภาพไหมจ๊ะ ได้เลยค่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย อร่อยมากเลยด้วย วันนี้ที่โรงเรียนของเมลิซามีวันพบกับผู้ปกครอง คุณแม่คนนี้เป็นคุณหมอด้วยเหรอเนี่ย เจ๋งไปเลยอะโอ้โหพวกเราได้ช่วยชีวิตคนบ่อยมากเลยเลยจ้ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะแม่ โอเคไหม หืม ลูกของฉัน อายอะไรนักหนา ทุกคนอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะเอามือไว้บนหัวเดี๋ยวนี้เลย
Hmm.
ใช่แล้วล่ะ คุณแม่คนนี้น่าจะเป็นตำรวจ ห้ามขยับเลยนะ โอเคไหม เธอขี้โมโหมากเลยอะใช่แล้วล่ะ ทุกคนก็น่าจะเห็น เงียบเลยนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาตรวจทุกคน สุดท้ายก็ถึงตาแคนดิสแล้วล่ะ ว้าว เธอมีเรื่องอยากพูดเยอะเลย โอ้โห คุณช่วยพูดเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ ผมเมื่อยมือไปหมดแล้วเนี่ย แต่คุณแม่เอาของขวัญมาให้ทุกคนด้วยนะ น้ำอัดลมสำหรับทุกคนไง วู้นี่มันปาร์ตี้นี่นา ทุกคนในห้องสนุกกันเต็มที่เลย ยกเว้นเมลิซ่า ตอนนี้โค้กไม่ได้ทำให้เธอตื่นเต้นแล้วล่ะ แล้วสุดท้ายทุกคนก็สนใจแม่ของเธอคนเดียวเลยล่ะ โอ้โถเอ้ย ไม่ว่าจะยังไงทุกบริษัทก็ต้องเจอกับเรื่องนี้แหละนะ การ rebranding ไง คำนี้มันยิ่งใหญ่สุดๆ พวกเราต้องการสไตล์ที่สดใหม่ มีใครมีไอเดียบ้างไหม ผู้บริหารเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ย แต่สุดท้ายแคนดิสเธอก็ได้ไอเดียแล้ว ถ้ามีเมลิซ่าอยู่บนฉลากต้องทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นแน่นอน
Wow.
ว้าว นี่ฉันเหรอเนี่ย เธอมีความสุขมากเลยล่ะ ทำไมเขาดูไม่ค่อย happy เลยล่ะคะ จริงเหรอจ๊ะ
Hmm.
ทำไมล่ะ โอ้ คุณไม่ควรทำให้เจ้านายของคุณโกรธแล้วนะ นี่เป็นฉลากที่เจ๋งที่สุดในโลกเลยครับ ยอดขายของเราต้องพุ่งกระฉูดแน่เลย วันเกิดก็อาจจะดูเศร้าสักหน่อย ถ้าไม่มีเพื่อนๆมางานวันเกิดของคุณเลยน่ะ โชคดีนะเนี่ยที่มีลูกน้องของแม่มางานวันเกิดนี้ด้วยอ่ะ สุขสันต์วันเกิดจ้า ว้าว มีของขวัญด้วยเหรอเนี่ย สงสัยจะเป็นเครื่องประดับ แว่นตาโคคาโคล่าน่ะ ลองดูเลยสิจ๊ะ อืม มันสร้างสรรค์มากเลยค่ะ สงสัยต้องไปหวังกับของขวัญของไรอันแล้วล่ะ แต่คงหวังอะไรมากไม่ได้หรอก
Hmm.
นี่มันเทียนโคคาโคล่าหรอ เมลิซ่าเธอเคยมีแล้วนะ แถมใหญ่กว่านี้ด้วย แม่ของเธอมาแล้ว แหม อย่างน้อยก็ขอให้เธอให้ของขวัญธรรมดาธรรมดากับฉันบ้างนะ สุดท้ายแม่ก็มาสักที ว้าว มีอะไรอยู่ข้างในนี้นะ นี่มันกระเป๋าเครื่องสำอางเหรอเนี่ย
Wow.
มันต้องมีเครื่องสำอางอยู่ข้างในนี้เยอะแน่เลย โอ้ไม่นะ โคคาโคล่าอีกแล้วเหรอ นี่มันไม่ใช่วันเกิดแล้วเนี่ย นี่มันแย่สุดๆเลย ฉันอารมณ์ไม่ดีเลยเนี่ย ทุกคนจ๊ะ ตามฉันมาเลย นี่ต้องทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นแน่นอนเลยจ้ะลูกรัก สุขสันต์วันเกิดจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย เมลิซ่าเธอไม่ได้อยากจะได้โค้กถังใหญ่แบบนี้หรอกนะ พอกันที ไม่เอาปาร์ตี้นี้แล้วล่ะ พวกเราก็แค่อยากจะช่วยเองนะ นี่มันร้านสักเหรอเนี่ย เยี่ยมเลยล่ะ ฉันต้องมาระบายความโกรธของฉันหน่อยแล้ว ฉันขอโลโก้ของแบรนด์นี้ก็แล้วกันค่ะ ดูเหมือนมันจะแปลกสักหน่อย แต่ก็ต้องเชื่อคำพูดของคุณลูกค้าแล้วเนาะ เย่มันสวยมากเลย
Wow.
แบบนี้คุณแม่ต้องโกรธมากแน่นั่นมันคู่แข่งตัวฉกาจเลยนะ
Hmm.
เธอมาแล้วล่ะ และดูเหมือนว่าจะเอาอะไรมาด้วย ลูกรัก แม่เข้าใจแล้วละจ้ะ นี่ไงจ๊ะ นี่ของลูกจ้ะ โทรศัพท์ใหม่เหรอคะ จริงหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ นี่ลูกไปสักลายอะไรมาเนี่ย ฮะ โอเค หยุดเลยนะ นี่มันอะไรเนี่ย เป๊ปซี่งั้นเหรอ กล้าดียังไงฮะ แม่คะ หนูอธิบายได้นะคะ จะอธิบายอะไรเหรอคนทรยศ เกือบจะได้ของขวัญแล้วเชียว ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ ไอโฟน เครื่องใหม่ แล้วทุกอย่างก็พังหมดเลย คุณคะ คุณช่วยทำอันใหม่ให้หน่อยได้ไหมคะ เออ เด็กสมัยนี้นี่นะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในโรงงานโค้ก บางครั้งคุณก็เบื่อได้เหมือนกัน ไรอันเขานั่งอยู่ตรงนี้มานานแล้วล่ะ อืม ดูเหมือนว่ารูปนี้ก็น่าจะสวยดีเหมือนกันนะ อย่าเพิ่งขยับนะคะ ตอนนี้คุณถ่ายให้ฉันบ้างสิคะ ถ่ายรูปเหมือนฉันกำลังอยู่ในแก้วน่ะ รอแป๊บนะจ๊ะ มาแล้ว ยิ้มหน่อยนะ คุณแม่ต้องเซอร์ไพรส์มากแน่นอน และดูเหมือนว่าแผนนี้จะสำเร็จ โอ้โหไม่นะ ลูกของฉันตกลงไปในขวดโคคาโคล่าเลยเนี่ย เมลิซ่าลูกรัก ลูกโอเคหรือเปล่า ลูกทำให้แม่ตกใจหมดเลย เลิกโมโหได้แล้วล่ะค่ะแม่ มาเซลฟี่กันดีกว่า การประชุมครั้งใหม่เริ่มด้วยข่าวใหม่ๆแบบนี้แหละ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการประกาศว่าแคนดิสเธอได้เป็นเจ้าของแมคโดนัลด์ด้วยนะ อะไรนะ แบบนี้คงจะสนุกมากเลยล่ะ เออ ใช่แล้วล่ะ ของเล่นในชุด
Wow.
Happy Meal ต้องเป็นของฉันหมดเลย ฉันนี่โชคดีจังเลยนะ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณอยากไปที่ไหนมากกว่ากันหรอ ระหว่างโรงงานแมคโดนัลด์หรือโรงงานโคคาโคล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow